เวลา
ประมาณไม่เกินสามนาทีแหละสามนาทีเออแล้วก็พอจะขึ้นแล้วก็ใส่พริก
ไม่เดินสามนาทีนะฮะ อ่าลองดูสิ
นะ พริกขึ้นเลย
โอ้นี่พริกคลุกไปกันนี่เลยนะ
อ่าขึ้นเลย
เพิ่งเคยเห็นครับ บางทีผมเคยเห็นเขาเอาพริกทีหลังนะแต่อันนี้พริกเราเรียกว่า เอาลงปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาพร้อมหมูเลยนะ
ขึ้นเลยครับ ไม่ไม่ให้สุกมาก
ไม่ให้สุกมากนะครับนี่นะ
อ่าทานได้เลยครับ
ใส่ให้กระเทียมสุกพร้อมหมูพอดี ถ้าไม่งั้นกระเทียมจะไหม้
นี่แป้งเราก็ไม่ได้ใส่เยอะเนาะ
เป็นแป้งกรอบค่ะค่ะใส่เพราะว่าอะไรที่มันมีกระเทียม
แป้งกรอบ
ถ้าเราทอดอะกระเทียมจะ มันจะไหม้ก่อนหมู แต่ถ้าเราคลุกแป้งกรอบนิดนึงเป็นเทคนิค ให้มันกระเทียมสุกพร้อมหมูพอดีไม่ไหม้ มีหมูส้ม แล้วก็มีหมูแดดเดียว
เป็นของดีของ
เป็นของจังหวัดอ่างทองค่ะ เป็นโอท็อปชวนชิม
อันนี้อยู่เขตจังหวัดอ่างทองหรืออยุธยาเนี่ย
อันนี้อยุธยาเอามาขายที่อยุธยาค่ะ เพราะหนูส่งขายส่งทั่วประเทศเลย
อ๋อขายส่งทั่วประเทศเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
นี่กำลังตั้งร้านกันเลยนะ
แล้วมีหมู หมูแดดเดียวทอดพริกที่กำลังฮิตเป็นกระแสตอนเนี้ย
คือ
ที่เอาหมูแดดเดียวไปทอดแล้วก็ใส่กระเทียมใส่พริกลงไปเลย พริกสวนให้มันแซ่บๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ หมูทอดพริก
ร้านนี้มีใช่ไหม
มีค่ะ
เหรอ
กำลังเป็นกระแสที่ดังตอนนี้เลยที่คนชอบทานอ่ะ
ที่คนชอบทานเลยนะโอ้โหต้องดูซะแล้วนะต้องนำไปฝากทุกคนแล้วนะครับนี่นะ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าตลาดอะไรครับเนี่ย
อันนี้ตลาดนัดดีดีแลนด์ที่จังหวัดอยุธยา
ตลาดนัดดีดีแลนด์เอ้าตลาดนัดชื่อดังกันนี่นะครับนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่แดดเปรี้ยงเลยนะแม่ค้า
ใช่ค่ะ ร้อนมาก
เตรียมพริกมากิโลครับเนี่ย
เยอะมาก คือให้ลูกค้าแบบจุใจเลยคนที่ชอบทานพริกอ่ะ
แล้วพริกเราต้องทอดไปด้วยไหม
ทอดเลยค่ะ
เอาทอดแบบว่าให้
ทอดทอดใช่ ให้มันดับความเผ็ดนิดนึงแล้วมันก็จะหอมมากขึ้น
หอมมากขึ้น
ถ้าทานแบบนี้คือมันจะมันจะเผ็ดมาก
เหรอ
แต่ถ้าเราลงน้ำมันพร้อมกระเทียมขึ้นมา มันก็จะเบาไปนิดนึง
อ๋อ
จะอร่อย
ก็น้ำมันที่เราทอดหมูแหนมมานะ
ใช่ค่ะ
นะนี่นะฮะ
ทอดกระเทียมลงไปด้วยเลย ค่ะ
แดดขนาดนี้แม่ค้าเตรียมไฟมาแสดงว่าขายมืดด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ขายถึงกี่โมง
ขายถึงสามทุ่มตลาดก็ปิดแล้วค่ะ เพราะว่ามีโรงงาน
มีโรงงาน
เดี๋ยวโรงงานเขาจะออกมา
นี่ทุกคนตอนนี้แดดเปรี้ยงๆเลย
ค่ะ ขายเลยพี่ยักษ์ นะรักกันเลยเมื่อกี้มันขาย กระเทียมสำหรับใส่หมู หมูทอดพริก
กระเทียมนี่เตรียมมาเป็นตันเลยนะ
ใช่ค่ะ ให้ลูกค้าแบบไม่อั้นเลย ขอเพิ่มได้
ขาดไม่ได้คือความสวยงามใช่ไหม
ใช่
ใบตองอ๋อเดี๋ยวนี้เขามีใบตองเทียมแล้วนี่ใบตองไงเนี่ยเราไม่ใช้เหรอ
อันนี้มันจะหอม ถ้าเกิดใส่หมูทอดอ่ะ หมูทอดร้อนๆไปโดนใบตองแล้วมันก็จะหอมใบตองด้วย
โอ้โหแม่ค้านี่คิดละเอียดเลยนะ
เป็นหมูแดดเดียว นี่เป็นมันกระดูกอ่อนนะกระดูกอ่อนตัวเนี้ยอร่อยกรุบกรุบจะไม่เลี่ยนไม่อมน้ำมันเป็นเอ็นนะคะเดี๋ยวจะทอดอันนี้แหละแล้วก็จะทอดกระเทียมใส่แล้วก็พริกอร่อยมากหมูแดดเดียวทอดพริกเขาเรียกหมูแดดเดียวทอดพริก
วันหนึ่งเนี่ยรวมกันกี่กิโลนะครับแม่ค้า
นำมาห้าสิบโลถ้ารวมกระเทียมด้วยก็เกือบหกสิบโล
กระเทียมนี่เล่นกระเทียมนี่เล่นกันไปสิบโลเลยเหรอครับ
ถ้าฝนไม่ตก ใช่ค่ะถ้าฝนไม่ตกก็จะขายหมดแต่ถ้าฝนตกก็ตามนั้น
สงสัยลูกค้าแบบว่าแม่ค้าตักกระเทียมให้หน่อย
ได้นะคะ ก็เพิ่มได้
ก็เพิ่มได้
ขอได้กระเทียมนี่ค่ะหมูส้มจะเป็นอย่างนี้นี่อร่อยมาก
อร่อยมากคืออะไรครับ
หมูส้มสูตรโบราณ
สูตรโบราณ
อันนี้เป็นโอท็อปชวนชิมของจังหวัดอ่างทอง
นี่ใช่ไหมที่บอกว่า
เนี่ยค่ะใช้
ของเด็ดเลยใช่ไหม
ใช่ใช้เวลารอคอยให้มันเปรี้ยวนะไม่ได้ใช้อะไรเร่งนี่เป็น
ไม่มีสารเร่งเปรี้ยวเลยนะ
ไม่มีค่ะใช้
ธรรมชาติเลยนะ
หมักข้าวกระเทียมใช้เวลารอคอยเนี่ยแบบนี้แหละอร่อยมากเปรี้ยว
โอ้โหกลิ่นขึ้นมาเลยคุณพระ
ๆ เนี่ยลูกจะขายดีที่สุดอันเนี้ย
เวลาทอดนี่เราอะไรลงทอดก่อนครับเนี่ย
เวลาทอดก็จะทอดหมูกระเทียมก่อนค่ะ
เพราะอันนี้มันมีเครื่องหมักเยอะ
แต่ว่าอันเนี้ยหนูจะ ใช่หนูจะใส่แป้งกรอบเวลาทอดน้ำมันเดียวกันอ่ะมันก็จะไม่เปรี้ยวไปถึงอันนี้หรอกแป้งกรอบใส่ให้กระเทียมสุกพร้อมหมูพอดีถ้าไม่งั้นกระเทียมจะไหม้
อืม นี่แป้งเราก็ไม่ได้ใส่เยอะเนาะ
เป็นแป้งกรอบค่ะค่ะใส่เพราะว่าอะไรที่มันมีกระเทียมถ้าเราทอดอะกระเทียมจะมันจะไหม้ก่อนหมูแต่ถ้าเราคลุกแป้งกรอบนิดนึงเป็นเทคนิคให้มันกระเทียมสุกพร้อมหมูพอดีไม่ไหม้ก็อยากให้ลองชิมนะคะหมูทอดก็มีเยอะแยะเนาะแต่ของเราเนี่ยจะเป็นมันกระดูกอ่อนเนื้อเนื้อส่วนที่นุ่มที่สุดของหมูแล้วก็มันของเราเนี่ยจะไม่เลี่ยนไม่อมน้ำมันจะเป็นเอ็นกรุบกรุบกรอบกรอบก็หาทานยากค่ะ
แป้งกรอบ
ครับ
เป็นหาทานยาก
ต้องมาลองที่
ต้องลองค่ะ
โอ้เน้นย้ำว่าต้องมาลอง
ใช่ค่ะอร่อยต้องลองเลยเนี่ย
คุณแม่ทำมากี่ปีแล้วครับ
ทำมาสิบห้าปีแล้วค่ะ
สิบห้าปี
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเขา feedback เป็นไงบ้าง
ก็ลูกค้าก็ติดใจเพราะว่าของเราเนี่ยจะไม่เหมือนใครเพราะว่ามันจะเป็นมันกระดูกอ่อนกรุบกรุบกรอบกรอบแล้วเป็นเนื้อส่วนที่นุ่มแล้วเวลาเราหมักเนี่ยคือว่าเวลาทานหรือดึงเป็นเส้นๆเนี่ยความเข้มข้นจะอยู่ทุกเส้นเลยจะไม่ใช่ว่าเค็มข้างข้างนอกกัดเข้าไปแล้วข้างในมันจะไม่มีรสชาติแต่ว่าของเราเนี่ยมันเข้มข้นทุกเส้นเลยทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวได้หมดเลย
ถ้าถ้าเกิด
แล้วก็
เอฟซี เขาดูอยู่จากภาคใต้ส่งได้ไหมฮะ
ได้
ส่งได้ค่ะ ส่งสัตหีเอส่งเอ่อที่ส่งไปอะไรนะภาคใต้อะบโนด
สงขลาสงขลาสองวัน
ใช่
อุบลได้ไหมอุบล
โอ้โห
ส่งได้ค่ะส่งได้ทั่วประเทศเชียงใหม่เพิ่ง
เชียงใหม่ได้ไหม
เชียงใหม่วันเดียว
ส่งไปสองรอบสองสามรอบแล้วค่ะ
หลวง
ส่งส่งกี่วันถึงฮะวันเดียว
เขาก็รับไปขายวันเดียวถึง
อันเดียว
เฮียโนดบอกว่าวันเดียว
ลูกค้าสะดวก
เฮียโนดบอกว่าวันเดียว
สะดวกรับที่อ่าเขาเรียกว่าบขส
ส่งเช้ารับเย็นเลยรถทัวร์
เอาส่งเช้ารับเย็นนะครับหลวงหลวงพระบางส่งไหม
ใช่ ส่งทั่วประเทศ
ถ้ามันมันถ้ามันมี
หยอกหยอก
มีคน
ขนส่ง
อันนี้หยอก
สั่งก็ส่งใช่
อ่ะไม่ส่ง
ไม่ส่งดาวอังคารอย่างเดียวไปไม่ถึง
ไปไม่ถึง
ส่งได้หมดครับ
ส่งทั่วประเทศค่ะ
ส่งทั่วประเทศ
ค่ะ ร้านป่าโนดโคตรอร่อยนะคะจำหน่ายจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ยกเว้นดาวอังคารนะคะเพราะไปไม่ถึง ค่ะ ส่งทั่วประเทศเลยค่ะ
ดาวอังคารนี้ต้องส่งอะไรครับเนี่ยส่งส่งยางพาราใช่ไหม
<laughs> ไปไม่ถึงค่ะ
ไปไม่ถึงนะครับ
ใช่
โอ้แบตหมดเลย
น้ำมันใหม่ทุกวันนะครับ
ตอนนี้น้ำมันแบบร้อนเต็มที่เลยใช่ไหมพี่
คือรอบแรกก็เราก็ให้มันร้อนเต็มที่ก่อนแล้วเดี๋ยวก็เบาละ ถุงมือ นี่หมูต้มนะครับหมูต้มสูตรโบราณนะครับ ไม่ใส่สารกันบูดนะครับเปรี้ยวธรรมชาตินะครับ
เปรี้ยวธรรมชาตินี้ใส่มะนาวเหรอครับ
ครับผม ครับผม
แล้วไม่เป็นไรหรอก
<laughs> หยอกไม่ใช่
มะนาวมะนาวไม่ได้ครับมะนาวแพง
มะนาวแพงนะไม่คุ้ม
ครับ เป็นโอท็อปชวนชิมของอ่างเขาอาจจะบ้านทองนะครับ
ไอ้นะครับอันนี้เป็นโอท็อปชวนชิมนะครับ อันนี้คือเปรี้ยวธรรมชาตินะครับ
ครับผมธรรมชาติเลยครับ ธรรมชาติลงโทษนะครับ
ครับขอโทษว่าอร่อยมาก
ครับผม
<laughs>
ครับ ทีนี้ก็
ใช้เวลาทอดนานไหมครับ
ไม่นานครับไม่เกินสองสามนาทีก็ได้แล้วครับ
ไม่เกิน
อ๋อไม่เกินสองสามนาที
เพราะเป็นเพราะเป็นหมูต้มครับ หมูต้มมันทานทานดิบได้
อ๋อทานดิบได้นะครับ
ครับ
แต่ผมชอบแบบแบบเหลืองๆนะจะฟินกว่า
ได้ได้ครับ เดี๋ยว เราให้ลูกพี่เอาไปลองชิมเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่สามชั้นนะครับไม่ใช่นะครับ มันเป็นอ่ามันกระดูกอ่อนเป็นมันนะครับเป็นส่วน หายากครับหาทานยากนะครับต้องสั่งสั่งโรงงานโดยตรงนะครับ
แล้ว
ข้างในนี้
แล้วไอ้ไอ้ตัวนี้ต้องสั่งพิเศษอย่างเดียว
ครับของเบทาโกครับ
อ๋อของเบทาโกนะครับ
เอออันนี้ต้อง ต้องสั่งอย่างเดียวได้ ครับ
หมูสองพันตัวก็ได้สัก
ข้างในนี่จะเป็น
หกเจ็ดร้อยโล
ข้างในนี่มันจะเป็นกระดูกอ่อนแทรกอะ
อ๋อ
เนี่ยเป็นกระดูกอ่อนแทรกมันเลย ถ้าเป็นสามชั้นลงไปมันจะดีดโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ อันนี้ไม่เป็นไร
ใช้เวลา
ประมาณไม่เกินสามนาทีอ่ะสามนาทีเออแล้วก็พอจะขึ้นแล้วก็ใส่พริก
ไม่เดินสามนาทีนะฮะ อ่าลองดูสิ
นะ พริกขึ้นเลย
โอ้นี่พริกคลุกไปกันนี่เลยนะ
อ่าขึ้นเลย
เพิ่งเคยเห็นครับ บางทีผมเคยเห็นเขาเอาพริกทีหลังนะแต่อันนี้พริกเราเรียกว่า เอาลงปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาพร้อมหมูเลยนะ
ขึ้นเลยครับ ไม่ไม่สุกมาก
ไม่ให้สุกมากนะครับนี่นะ
อ่าทานได้เลยครับ